สวัสดีครับผม Kasit Piromya อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ และเราก็กำลังอยู่ใน หรือว่าอยู่ท่ามกลางฤดูการหาเสียง นั่งอยู่ที่บ้าน หรือจะที่ไหนก็ตาม เราก็จะได้ยินเสียง รถ โฆษณาหาเสียงนะครับของพรรคการเมืองต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วในขณะเดียวมันก็แสดงความ คึกคัก ของการเมืองไทยในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็พรรคการเมืองต่างๆ ก็ได้ออกไป ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการที่จะนำพาบ้านเมือง ในเชิงหาเสียงเรียกร้องความสนใจ แล้วก็จะมี นโยบายมาตรการต่างๆทยอยออกมามากมาย ในระยะแรกๆก็เริ่มที่จะหนักไปในเรื่องของการแข่งขันกันในเรื่องของโครงการประชานิยม ของพูดง่ายๆของการเอาเงินของหลวงของพวกเราทั้งหมดได้ไปแจกคนอะไรต่างๆเหล่านี้ให้เป็นที่ฮือฮา เพื่อจะเสริมสร้างความสนอกสนใจแล้วก็คะแนนนิยมแต่ว่าผมก็ขอย้ำนะฮะในฐานะประชาชนพลเมืองแล้วในฐานะผู้เสียภาษี แล้วก็ได้เห็นโลกมามากเพราะว่าได้อยู่ในต่างประเทศแล้วก็ได้เห็นความล้มเหลวของหลายๆประเทศ ในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ที่ล่มสลายหรือว่า สิ้นเนื้อประดาตัวไปกับเพราะว่าการที่รัฐบาลของเขานั้น ไปเล่นเรื่องโครงการประชานิยมอย่างกว้างขวาง เป็นการอะไรฮะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำพูดแล้วพูดอีก เพราะว่าโครงการประชานิยมเนี่ย มันเป็นการแจกจ่ายเพื่ออย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่มีเป้าหมาย ใดๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ยั่งยืนและก็จริงจังหรือการไปการพัฒนา อาชีพต่างๆนะฮะจะเป็นทางด้านเกษตรหรือว่าอุตสาหกรรมหรือทางด้าน อุตสาหกรรมการบริการให้ต่างๆนานาเหล่านี้มันไม่มีความยั่งยืนมันเป็นเรื่องของความประเดี๋ยวประดาว หากินผักชีโรยหน้าเอาประโยชน์ ของการได้ชื่อเสียงไปวันๆหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนและก็จริงจัง นะแต่ว่าระยะหลังๆมานี้ก็มีเริ่มที่จะมีหลายพรรคการเมืองที่เริ่มจะ พูดในเรื่องของ นโยบาย และมาตรการในเชิงแก่นสารเป็นสาระก็เริ่มที่จะนะฮะเป็นสิ่งที่ดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็หวังว่าจะทำมากขึ้น นะฮะที่จะมีข้อเสนอต่อประชาชนอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน จะเป็นในเรื่องของภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคการบริการรวมทั้งด้านการท่องเที่ยว นะฮะการศึกษาการรักษาพยาบาลทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าประเทศไทย ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเราต้องทำมาค้าขายกับต่างประเทศนะฮะ ผลิตผลมวลรวมของประเทศที่เรียกว่า GDP นั้น 60-70% นั้น ขึ้นอยู่กับการทำมาค้าขายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราพึ่งพา ตลาดต่างประเทศสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกไปขาย แล้วก็ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เราไม่มีแล้วก็เทคโนโลยีที่เราไม่มีที่เราจะต้องนำเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องการทำมาค้าขายก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นที่ทราบกันทั่วโลกแล้วก็ในประเทศไทยมากขึ้นว่า เรายังมีความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้มีอันจะกินจำนวนน้อยกับผู้ที่ไม่ค่อยจะมีอันจะกินจำนวนมาก นะไอ้ช่องว่างที่เรียกว่าแกปเนี่ย มันเป็นเราอยู่ในประเทศที่มีช่องว่างที่ค่อนข้างจะสูงสุดประเทศหนึ่งนะฮะระดับ10ใน10ของโลกอะไรต่างๆเหล่านี้เรามีความเหลื่อมล้ำมาก นะครับทั้งในแง่ของไอ้ตัวเมืองกับชนบทนะฮะนั่นในเรื่องของกายภาพแล้วก็ในแง่ของกลุ่มคน ที่มีอันจะกินกับคน ทั่วๆไปเรามีความเหลื่อมล้ำแล้วเรายังมีประเด็นปัญหาของการเข้าถึง ซึ่งการบริการของรัฐจะเป็นในเรื่องของการศึกษาการรักษาพยาบาลที่อยู่อาศัยการเดินทางประจำวัน อะไรต่างๆเหล่านี้มันมีความไม่แน่นอนแล้วมันก็เป็นประเด็นปัญหาทางด้านสังคมนอกจากนั้นเราก็จะมีปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าความล้มเหลวของสังคมที่ไร้ศีลธรรมนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมันมีการโกงกินกันในแวดวงราชการในกระบวนการยุติธรรมแม้กระทั่งในวงการศาสนา มันก็มีการโกงกินกันอยู่ เหมือนกับว่าเราไม่กลัวบุญกลัวบาปใดๆกันทั้งสิ้นทุกคนพร้อมที่จะทำการทุจริตให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ ตราบใดที่ไม่ถูกจับหรืออันที่สองถูกจับแล้วก็สามารถที่จะซื้อความยุติธรรมได้นะมันก็เป็นเรื่องที่หนาหูกันอยู่ไอ้ของพันอย่างนี้ เราจะต้องมีการปรับปรุงปฏิรูปอย่างใหญ่หลวงแล้วก็ผู้ที่จะต้องทำนำพาในเรื่องนี้ก็คือบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งส่วนอีกประเด็นที่ผมอยากจะขอยกขึ้นก็คือว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยในช่วงของการหาเสียง ที่ผ่านมานะฮะและแม้กระทั่งก่อนหาเสียงด้วยเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆจะเป็นทั้งฝ่ายค้านหรือจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลนะฮะ ก็มักจะพูดกันในเรื่องที่เกี่ยวกับภายในประเทศ แล้วก็แทบจะไม่มีการกล่าวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับสถานะของประเทศไทย กับ เวทีระหว่างประเทศกับความเป็นไปในโลกกว้างและจนทั้งวันนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้รับทราบยังไม่เห็นนะฮะไม่ได้ฟังนะฮะว่ามียังไม่ว่ามีพรรคการเมืองใดที่มีได้มีข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของประเทศไทย เช่นเราจะทำไงกับความร่วมมือในลุ่มแม่น้ำโขงเราจะทำอะไรกับความร่วมมือในอ่าวเบงกอล เราจะทำความร่วมมืออย่างไรในประชาคม อาเซียน เราจะมีท่าทีอย่างไรกับประเด็นปัญหาของการข้อพิพาทขัดแย้งกันในทะเลจีนตอนใต้ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับการอะไรฮะ การรักษาความปลอดภัยในท้องทะเลการเดินเรือ ต่างๆเหล่านี้แล้วก็การอับปรางจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเราจะร่วมมือกันอย่างไร ถ้าเผื่อประเทศต่างๆที่อยู่รอบมีส่วนได้ส่วนเสียนั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันและเรา ซึ่งเราจะต้องส่งสินค้าไปขายที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีที่ไต้หวันที่จีน เรือของเรือสินค้าเราต้องผ่านไป แล้วมันจะในอนาคตจะผ่านไม่ได้ถ้าเผื่อเขาทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่าฟันกันประเทศไทยก็จะต้องมี ทีท่าเป็นสำคัญนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีการเผชิญหน้ากันนะฮะที่ทั้งโลกพวกเราทุกคนรู้ระหว่างสหรัฐอเมริกา นะฝ่ายหนึ่งแล้วก็นำพวกกับญี่ปุ่นอะไรพันธมิตรยุโรปนะฮะ สู้กับจีนกับรัสเซียกับเกาหลีเหนือ มันก็มีการเผชิญหน้ามีการอะไร อย่างเชิญลองกันอยู่มีการซ้อมรบกันมีการพัฒนาอาวุธกันไปในเชิงของการที่จะมีการสู้รบกัน ก็มีคำถามว่าแล้วประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงไหน ระหว่างคู่อริทั้งสองหรือเราจะเป็นกลางและเราจะเป็นกลางอย่างไรเราจะทำตัวอย่างไรในฐานะเป็นประเทศไทยและอันที่สองเราจะนำพาประชาคมอาเซียนทั้ง10ประเทศไปด้วยกันอย่างไรหรือว่าเราจะต่างคนต่างไปแล้วมันก็ไม่มีความเข้มแข็งในกลุ่มของอาเซียน แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็มันจะมีเรื่องที่เรารู้กันอยู่และเราก็ประสบกันทุกวันคือเรื่องสภาวะอากาศเรื่องโลกร้อน เราจะทำยังไงฮะในการที่จะปลูกป่าฟื้นฟูป่า แล้วก็ลดการใช้แก๊ส ถ่านหินน้ำมันอะไรพวกนี้นะฮะไปทางด้านพลังงานหมุนเวียนและทดแทนพรรคการเมืองมีนโยบายอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราว นะครับไอ้นี้มันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด นะต่างๆเราจะมีการค้นคว้าวิจัยไหมในที่เราจะร่วมมือกันระหว่างประเทศ ในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมพัฒนาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของโรคระบาดข้ามเขตแดน โควิด -19 ก็เป็นตัวล่าสุดที่พวกเราได้เผชิญกันอยู่และเราจะทำอย่างไรพรรคการเมืองว่าอย่างไรก็ยังไม่มีคำตอบไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้นอกจากนั้นมันก็มีเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ ใช่ไหมฮะยาเสพติดค้าอาวุธเถื่อน ค้าอะไรฮะสัตว์แล้วก็พืชที่หวงห้ามของเถื่อนทั้งนั้น นะครับ แล้วก็ไอ้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วพรรคการเมืองว่าอย่างไร โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ส่ง ผู้สมัครไปที่ในจังหวัดที่ อยู่ตามอะไรชายขอบเขตแดนของไทยทั้งหมดเนี่ยว่าอย่างไงเพราะว่าแต่ละจังหวัดมันก็จะมีประเด็นปัญหาของอาชญากรรมข้ามชาติมีปัญหาของผู้อพยพลี้ภัย จากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับมีประเด็นปัญหาของอะไรครับภัยพิบัติทางธรรมชาติการตัดไม้ทำลายป่านำไปสู่ของอะไรฮะฝุ่นควันอะไรต่างๆที่กระทบต่อ สุขภาพของพวกเรากระทบต่อสัตว์เลี้ยงกระทบต่อการเพาะปลูกต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะหรือว่า เราจะทำยังไงในการที่จะฟื้นฟูป่าเราจะ จำกัดการอะไรครับตัดป่าเพื่อจะปลูกข้าวโพดไหม เราจะจำกัดการตัดป่าเพื่อจะปลูก ยางพารามันสำปะหลัง ใบยาสูบอ้อยไหม นะครับหรือว่าเราจะเอาพื้นที่เหล่านี้ที่ได้สูญเสียไปกับพืชไร่ทั้งหลายเหล่านี้กลับคืนมา แล้วเราก็ต้องหาวิธีที่จะ อะไรครับพัฒนาอาหารสัตว์ที่ไม่ต้องมาจากข้าวโพดได้หรือไม่ ที่จะไปฟื้นฟูป่าพรรคการเมืองว่าอย่างไร นะฮะอีกทางในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร เราจะร่วมมือกับต่างประเทศอย่างไรในการที่จะเสริมสร้างองค์ความรู้การวิจัยค้นคว้าไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้นะแล้วก้าวไกลไปอีกนะมันก็มีประเด็นปัญหาในโลกกว้างว่าท่าทีของไทยต่อการขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียว่าอย่างไงประเด็นปัญหาของปาเลสไตน์กับอิสราเอลว่าอย่างไร นะครับแล้วก็การก่อการร้ายสากล นะที่มักจะมาจากไอ้ความคิด สุดโต่งทางด้านศาสนานั้นเนี่ยเราจะ มีท่าทีและร่วมมือกับอย่างไรหรือว่าประเทศไทยนั้นอยากจะมีบทบาทในกองกำลังสันติภาพ ของ องค์การสหประชาชาติมากยิ่งขึ้นไหมในฐานะเป็นประเทศที่ใฝ่สันติแล้วเราก็มีกองทัพของเราอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปรบราฆ่าฟันกับใครแล้วเอากำลังของกองทัพนั้นเข้าไปอยู่ในกองกำลังสันติภาพของสหประชาชาติได้ไหมมันก็มีหลายเรื่องนะครับ ที่พรรคการเมืองควรจะได้แสดงตัวออกมาว่ามีความคิดอ่าน อย่างไรนะนี่ก็เคยขยายไปถึงว่าแล้วเราจะไปร่วมกันในการที่จะพัฒนาองค์การค้าโลกให้มันมีศักดิ์สิทธิ์ให้มันทำงานให้ได้อย่างเต็มที่ในการที่จะลดอุปสรรคทางการค้าหรือไม่ แล้วก็พรรคการเมืองคิดอย่างไรในการที่ประเทศไทยจะ เร่งการจัดทำข้อตกลงเปิดเสรีทางการค้า Free Trade Agreement มากน้อยแค่ไหนอย่างไรไอ้ต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการต่างประเทศทั้งนั้น นะครับแล้วมันก็ต้องการอะไรครับวิสัยทัศน์จากพรรคการเมืองความมุ่งมั่นองค์ความรู้เพื่อจะนำพาประเทศไทย ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแล้วก็อยู่ในสถานะที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้แล้วประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะย้ำคือ ตอนนี้ทุกคนก็กล่าวฝันว่าทำไม โรงงานที่ย้ายออกจากจีนไปถึงเวียดนามทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกจะเป็นของเกาหลีใต้ของญี่ปุ่นของอเมริกันของยุโรปถึงไปเวียดนามแล้วทำไมถึงไม่มาประเทศไทยในช่วง8ปี10ปีที่ผ่านมาเรามีข้อบกพร่องอย่างไรพรรคการเมืองรู้หรือไม่เราจะแก้ไขสถานะของประเทศไทยที่ค่อนข้างจะถดถอยลงไปอย่างนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับและท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ต้องไปดูว่าพรรคการเมืองต่างๆนั้นเข้าท่าหรือไม่ท่านจะได้ตัดสินใจได้ว่าควรจะเลือกหรือไม่เลือกพรรคการเมืองใดก็ขอขอบคุณครับ